สวัสดีครับผมแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ RTAEDX นะครับผมนะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Forgotten Memory นะครับผมนะ แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนั้น ผมขออนุญาตเกริ่นๆอะไรสักหน่อยนะครับผมนะ คลิปนี้ผมคิดว่ายังไงก็ต้องมีคำหยาบหลุดออกมาอยู่แล้วนะครับนะเพราะว่าเวลาที่ผมเล่นเกมผีและเวลาที่ผมตกใจเนี่ยมันก็จะเป็นคำอุทานเนาะนะ ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกคนเข้าใจนะครับนะว่าสิ่งที่ผมพูดออกมานั้นมันก็มาจากอารมณ์ล้วนๆนะครับผม โอเคครับนะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปกดเริ่มเกมกันเลยดีกว่า let's go ปึ๊บเอาแล้วครับผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในร้านน่าจะเป็น Fazbear Pizza นะครับ โอ้นี่มันเจ้าเฟสดี้นี่ว่าถูกทิ้งไว้แบบน่าจะนานแล้วล่ะดูจากสภาพ วีเอาว่ะอารมณ์เหมือนแบบ Five Nights เลยอะเดี๋ยวแล้วทีนี้คืออะไร สามารถดูกล้องได้นะครับ โอ้โอเคนี่ก็คือเป็นการเล่นครั้งแรกของผมนะครับนะเพราะถ้าเกิดผมไม่รู้อะไรก็ขออภัยนะครับ ว่าแต่ออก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 จากกล้องยังไงวะเนี่ยเอากดอ๋อโอเค ไอ้ห่าก็จะหาเจอ โอเคภารกิจของเราก็ให้เราทำอะไร ลองนี่ดูครับ
Hello! Welcome to your first night.
สวัสดียินดี ต้อนรับเข้าสู่คืนแรกของ
I'd like to congratulate you on the behalf of Tony's Tacos on earning your position here as security personnel.
คุณ ฉันอยากจะแสดงความคิดเห็น เอ้ยความยินดีกับคุณในนามของโทนี่ทัช
We know it's a big deal, so don't worry.
ไม่ได้รับ ตำแหน่งของคุณพนักงานโอ้ไปเร็วมาก
We'll make sure you're equipped with the right tools necessary to complete this job. So
วางไปลูก โอเคก็น่าจะทำเหมือนแบบเกม Five Nights at Freddy's เลยไหมแบบอยู่เอาชีวิตรอดให้ถึงเนี่ยตีห้าน่าจะประมาณนั้นนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นออกซิเจนกับพลังงาน โอเค ซึ่งเราสามารถอุ้ยเราสามารถออกไปดูข้างนอกได้ด้วยครับท่านผู้ชม โอเคเฮ้ยว่ะดีกว่า Five Nights at Freddy's นะเนี่ยเพราะ Five Nights at Freddy's มันในนี่ไง ต้องให้เราอยู่แต่ในห้องอย่างเดียว ไม่สามารถออกไปไหนได้อ๋อมีถ่านไฟฉายด้วยนะครับนะ โอเค แสดงว่าไฟฉายมีการทานหมด ซึ่ง เฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิปโอ้โอ้ my god เฟดดี้มัน เฟดดี้มันจะแดกผม เฟดดี้มันจะแดกผม ปิดเฮ้ยมันจะแดกมันจะแดกก็นี่ก็จะเพิ่งดิอะไรวะมาแป๊บเดียวมึงเอากูเลยเหรออู้ใจเย็นครับ เชื่อมีพับเพชรด้วยครับท่านผู้ชมทำไมพับเพชรมันมาอยู่ในห้องเราโอ้ชิปเป่งแล้วไง ผมไม่รู้วิธีรับมือนะครับนะแต่ละตัวเฟดเฟดเฟดดี้มึงเฮ้ยพลังงานจะหมดแล้ววะเฮียอะไรวะเฮ้ยตกใจ ชิบหายแล้วเออแตกไปเป็นที่เรียบร้อยหนึ่งชีวิต เวนเอ้ยทำไมมันโหดจังวะ แล้วเรามีวิธีหลบมันไหมเนี่ย เมื่อกี้มันแบบรออยู่หน้านี่เลยอะจะ หลบจากเฟดดี้ยังไงอะ
This wasn't in the job description.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เฟดดี้ใจเย็นลูก เอ มือผมไปโดนอ่ะ อะไรเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
It smells so bad in here.
เอ้ยอย่าเพิ่งครับ โอ้ชิปพายและเวลาถูกแช่ โอ้ชิโอ้โอ้หมออย่าเพิ่งเล่นอะไรเล่นเล่นเล่นยังไงมันเล่นยังไง มันเล่นยังไง ซ่อนได้สามารถซ่อนในนี้ได้อ๋อ โอ้ my god เวลาถูกแช่แข็งเราต้องไปทำยังไงครับ อันนี้ผมไม่รู้ โอ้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 เล่นแบบงงๆครับไม่รู้อะไรเลยจังหวะนี้สเลดเป็ดแล้วไงมึงเสียงอะไรวะพับเพจปะวะ เสียงอะไรวะ Oh my god อย่าบอกนะนั่นคือพับเพจ Oh my god อหย่างวะน่ะ
Other pizzeria lying around here.
หุยทำไมเอง
This includes the front stage, parts of the service region,
บ่นเป็นเพื่อนข้ามาจะ สามชั่วโมงเลยนะเอ้ยปิดนี่แม่งปิดเลย มันบ่นนานเหลือเกินอาจจะตีสามแล้วไอ้เวนอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อชิปเป่งแล้วไงครับช่องแอร์ ทางขวาซะด้วย Damn bro Damn bro ปิด ว้าว เฟดดี้มึงเกินไปนะเพื่อน ชิปเป่งแล้วช่องแอร์เรา ช่องแอร์เสียครับตอนนี้เราต้องไปซ่อมช่องแอร์ หวังว่ามันน่าจะไปแล้วมั้ง ต้องไปซ่อมช่องแอร์ครับ โอเคไป ช่องแอร์ช่องแอร์ แล้วมันมี ทางนี้ด้วยเนี่ย น่าจะมีที่ให้เราซ่อนแอบนะครับหุยเฮียนั่นมันเฟดดี้นี่หว่าอยู่อยู่ผมอยู่ใกล้มันมากเลยวะเมื่อกี้ โอ้ bro โอ้ bro damn damn bro oh I'm sorry sorry Freddy วิ่งดิครับ run boy run oh stamina หมดก่อนโดนมันแดกไปหนึ่งตัวอีโอ้ <laughs> ออม กูปิด <laughs> กูปิดอัดหน้าแม่งไง
This wasn't in the job description.
ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่แล้วโอ้ my god เพื่อนตอนนี้ช่องแอร์เรากำลังจะ ไปอย่างวะเฟดดี้ อืมเฟดดี้มึงเฟดดี้ เฟดดี้เฟดดี้มึง โอ้ my god เดี๋ยวโอ้ยเชี่ยชิปสเลดเป็ดเฟดดี้มัน มันมันเข้ามาข้างในแล้วไอเวน โอ้ดราโบมันช่างยากเย็นอะไรขนาดนี้
Just a few nights.
Hello.
What could go
เอ่อ
Welcome to your first night.
wrong?
อืม เอาไว้ว่าอย่างน้อย part เนี้ยผมต้องเอาคืนนี้ให้ผ่านก่อนนะเพราะมันเป็นคืนแรกด้วยอะไรมันจะยากขนาดนั้นวะฮะ โอเคบอกว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะขอให้เวลาไหลไปเรื่อยๆลูกนะขอให้ถึงหกโมงเช้าไวๆโอเคพับเพชรมึง กลับไปที่เดิมเดี๋ยวนี้ ปิดผ้าม่านไปแล้ว ประเด็นหลักๆเลยตัวปัญหาของเราเลยก็คือเฟรดดี้นะครับซึ่งมันเป็นตัวที่เดินเร็วมากๆแล้วประเด็นคือผมวิ่งเร็วไม่เท่ามันใช่แล้ว มันวิ่งเร็วกว่าผม และ อย่างต่อไปเลยที่มันขัดความเจริญของเราก็คือ stamina ครับนะ stamina รู้สึกว่าจะหมดไวเหลือเกินนะครับ หรือว่าระหว่างทางนี้อาจจะมีเอ่อทางให้เราให้เราแบบหลบซ่อนแต่ผมหาไม่เจอดิ โอเคเฟรดดี้กูรู้มึงอยู่ตรงนู้น มาดูกันดีกว่าครับตอนนี้พับเพจมันเปิดผ้าม่านมาอีกแล้ว กลับไปอยู่ในกล่องเหมือนเดิมอีเวน โอเค มาดูกันสิครับตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งแล้ว ฮัลโหลเฟรดดี้อย่ามาตรงนี้นะเว้ยอยู่ที่ที่เองควรจะอยู่เว้ยไม่ใช่มาแบบหลอกหลอนข้าอย่างนี้เฟรดดี้ อันนี้ก็เอ้ยเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นอะไรสักอย่างแก้วกาแฟหรือ ผมอยากรู้ว่าแก้วแก้วกาแฟนี่เราสามารถหยิบได้ไหม ไม่ได้นะครับตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะตีสองแล้วอ๋อ อ๋อ พับเพชรแน่นอนเสียงอย่างนี้อืมปิดซะ โอ้ map มันคือแบบถ้าเกิดจำ map ได้นี่คือแบบผมว่าเราน่าจะผ่านฉลุยไปแบบง่ายๆเลยนะแต่ประเด็นคือเราจำ map ไม่ได้นะเพราะผมเพิ่งเล่นด้วย โอเค ตอนนี้เป็นเวลาเฮ้ยเกือบตีสามนะครับเฟดดี้มึงอย่ามาตรงนี้ได้ไหมลูก เออนั่นแหละไหลไหลไปลูกไหลไปผมขอดูแค่พับเพชรอย่างเดียวพอแล้วนะเฟดดี้มันไม่น่าจะแบบมาทำอะไรหรอกตอนนี้ เมื่อกี้อาจจะเป็นแบบมันเกมมันแกล้งเราก็ได้นะครับนะเห็นเราโซโล่ไงเออ ที่จริงผมพยายามหาแบบห้องเอาคนมาเล่นด้วยนะนะแม่งแต่มันไม่มีจริงๆว่ะครับนะผมรู้สึกว่าแบบนี้ต้องแบบเอาเพื่อนมานัดเพื่อนมาเลยอะ โอเคเฟดดี้มันอยู่ไหนวะ อ๋อโอเคผมจะไม่ออกไปไหนทั้งนั้นผมจะอยู่แต่ในนี้ you know อีพระเพชรมึงอยู่อือหือมึงก็จะเปิดมาเลยเลยฮะ ยับ โอเค power generator ยังไม่มีอะไรนะจ๊ะช่องแอร์ก็ขอแบบอยู่ดีๆอ่ะเอออย่าเพิ่งเสียหายอะไรตอนนี้ เอ่อ นี่ขนาดคืนแรกมีแค่เฟดดี้กับพับเพจใช่ไหมผมรู้สึกว่าถ้าเกิดคืนสองคืนสามไปน่าจะมีอีตัวนั้นแน่นอนนะครับนะ ที่มันยืนอยู่โง่อ๋ออ๋อทำทำไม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 มันดับติดติดวะ โอเค พับเพจมึงอีกแล้ว ปิดปิดไปเรื่อยๆ โอเค ตีอะไรแล้วครับตีสามแล้วมา อ๋อ ไฟมึงแม่งใจเย็นลูกอย่าเพิ่งเสียนะขอร้องอย่าเพิ่งเสียหายอะไรตอนนี้ ฮานาย เฮ้ยเสียงอะไรวะเดี๋ยวตอนนี้ตีสี่แล้วครับ โอ้ บอย ว้าว ใจ เฮียคุณเสียงอะไรตัวอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้ ตกใจ โอเค โดนหลอกอีกหนึ่งที เวนเวนจริง อ๋อไอ้เฟดดี้มันน่าจะไปหลับแล้วครับตอนนี้ตีสี่แล้วตีห้าแล้วตีห้าเลยดูวะ ดูนาฬิกาอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ทำอะไรแล้วชีวิต <laughs> กล้องเกินก็ไม่ดูครับจังหวะนี้ โอเค ไอ้พระเพจก็จะมาแบบอย่างนี้เรื่อยๆเลยมันพยายามเปิดผ้าม่านมาหลอกผมนะแต่ผมไม่ให้มันหลอก โอ้ตีห้าแล้วจ้าจะตีห้าแล้ว bro ทำไมวันนี้เฟดดี้ทำไมคืนนี้เฟดดี้มันนี่จังวะ มัน โอ้ Jesus what the f- อะไรวะ blast door เอ้าผมโดนประตูหนีบตาย โอ้โหแสดงว่านิ้วผมเผลอไปกดโดนได้เลยเฮ้ยแต่เมื่อกี้ผมไม่นี่เลยนะ เดี๋ยวผมยังไม่ได้ไปกดมันเลยอะทำไมอะ เป็นจริงๆ เฮ้ยจะพลาดแล้วขอดีๆเพื่อน ไอ้ห่า เผลอไปกดโดนประตูได้ไงอะ โอ้โอ้โอ้ my god เปิดก่อน
Just a few nights.
โอ้
What could go wrong?
เวรละ power generator เราเสียหายครับตอนนี้ ต้องรีบด่วนครับ โอเค power generator อยู่ตรงไหนวะ เสียงเหี้ยอะไรวะ โอ้ โอเคมีป้ายบอกมีป้ายบอกเราต้องไปซ่อม power generator เพราะเมื่อกี้เอ้ยเมื่อกี้เป็นตู้โอเคเราน่าจะสามารถหลบได้นะครับ อยู่ทางไหนวะสลัดผัก power generator แบบโคตรใหญ่ครับเจ้าจังหวะนี้ ผมไม่รู้แล้วผมเดินไปมั่ว power generator Oh my god เวลาถูกแช่แข็งด้วย เวนละสลัดสลัดผัก โอ้ชิกะสวัสดีเพื่อนอืมมึงไม่ทำอะไรกูใช่ไหม โอเคโอเค ปื๊ด โอเค ชิกะมึงนั่งอยู่เฉยๆนะ โอ้เวนแล้วแม่งโคตรมืดเลยครับจังหวะนี้ แล้วผมไม่สามารถเปิดไฟฉายได้ เวลาถูกแช่แข็งอยู่ ด้วย โอ้โคตรมืดเลยไม่นะ ผมเกลียดความมืดว่ะ โอเค โอเค ตาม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 ป้ายไปตามป้ายไปตามป้ายไป ปืชปืชปืชกลับมารันเหมือนเดิมนะลูก เวลา ปึ๊บโอเค เวลากลับมารันเหมือนเดิม โอเค ถือว่าดี แต่ตอนนี้คือเราต้องไปนี่ครับ ซ่อม อ๋อตกใจหมดเลยฮะ เราต้องไปซ่อมช่องแอร์นะครับนะ เพราะว่าช่องแอร์เราเสียหาย ก่อนที่เราจะขาดอากาศหายใจตาย ว่าแต่เอ่อทางกลับไปที่เดิมอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อนี่นี่นี่ทางกลับ ไม่ใช่สิไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ่อ map โคตรใหญ่เลยครับ โอ้โว้โว้ผ่านไปด้วยความทุลักทุเล เอ้ยนี่ขนาดคืนแรกเนี่ยยังรู้สึกว่ายากเลย ผมรู้สึกว่ามันต้องเอาคนมาเล่นหลายคนนะครับนี่ไง เออปลดล็อก achievement ด้วย โอ้ โอ้เราผ่านแล้วได้ตังค์มาตั้งห้าร้อยดอลลาร์เนี่ยมาคุ้มกับที่ผมเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงในนั้นไหมวะ <laughs> ก็โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับนะกับเกม Roblox ใน map Forgotten Memory นะครับผมนะ ก็ถ้าคุณผู้ชมชอบและอยากให้มีคืนต่อไปนี่ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย